ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ channel ของบาวบาสอีกเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ก็มาทักทายนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube นะครับมื้อนี้ก็บาวบาสก็ได้มีเวลาอัดคลิปลง YouTube นะครับ นะครับแล้วก็อยากมาฝากร้านกาแฟนะครับ อ่านี่คือร้านกาแฟของบาวบาสนะครับผมเป็นร้านกาแฟ specialty นะครับ ร้านกาแฟนะครับ มีเมล็ดให้เลือกหลากหลายเลยนะครับผม แล้วแต่อยากกินอันนี้ผมคั่วเองนะครับสองตัวนี้ครับเป็นโคลัมเบียนะครับ ก็เอ่อมีกาแฟ ออกพวกกลิ่นเหล้านะครับพวกรัมจั่งซี้นะครับกาแฟโคลัมเบียนะครับออกช็อกโกแลตออกเอ่อ brown sugar นะครับมีความหวานนะครับวานิลานะครับแล้วก็สิมีกาแฟนะครับ ผส mix สามประเทศเลยครับไทยลาวบราซิลนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็สิเป็นเมนูพวก standard นะครับที่เอ่อคนซื้อทั่วไปก็สิเป็นเอสเปรสโซคาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าซี้นะครับแล้วก็กาแฟส้มนะครับผม ฝั่งนี้ก็สิเป็นเอ่อ เมนูชานะครับชาเขียวชาเขียวมัตจะ โกโก้อาม่าจั่งซี้นะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นกาแฟคอสตาริกาบราซิลจั่งซี้นะครับ บ่าวบาสก็เอ่อมักกาแฟนะครับแล้วก็ศึกษากาแฟฟิลเตอร์นะครับศึกษากาแฟ specialty มาแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเปิดร้านเป็นของตัวเองนะครับลงทุนไปประมาณเอ่อรวมทั้งร้านนะครับประมาณห้าหมื่นนะครับประมาณนี้นะครับผม อ่าฝากฝากฝากด้วยนะครับผม ฝั่งนี้ก็สิเป็นนะครับร้านของชำนะครับติดกันกับร้านกาแฟเลยนะครับ ฝั่งก็สิเป็นพวกโซดาพวกเบียร์จั่งซี้นะครับ ยามมื้อแลงก็สิมีโต๊ะให้ลูกค้านั่งหน้าบ้านนะครับ อ่านี่นะครับก็ก็สิเป็นพวกเหล้า นะครับพวกเหล้าขาวเหล้าข้าวหอมนะครับ อ่าข้างหน้าบ้านผมก็แพ็กเป็นพวก ขนมเอาเป็นปี๊บมานะครับแล้วก็มาแพ็กใส่ถุงขายแบบนี้ครับกำไรสิดีกว่าที่เราซื้อมาแบบเป็นห่อนะครับ แบบเป็นห่อมันได้กำไรน้อยนะครับห้าสิบตังบาทหนึ่งซี้นะครับแต่ว่าเรามาแพ็กเองเราสามารถที่จะเอ่อกำหนดราคาขายได้เนาะ ก็ดีไปนะครับก็ อ่าฝั่งฝั่งพู้นก็สิเป็นพวกแช่พวกเอ่อ เบียร์นะครับเบียร์กระป๋องนะครับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับโค้กเป๊ปซี่นะครับ นะครับฝั่งนู้นก็สิเป็นพวกนมพวกแลคตาซอยเพียวริคุนะครับเย็นเย็นเป๊ปซี่นะครับผม ข้างหน้าบ้านก็สิเป็นถ่านนะครับ นะครับเอาถ่านดูนี่แม่ค้าขาย ส้มตำนะครับก็มาซื้อราคาส่งนะครับสามถุงห้าสิบบาทนะครับเป็นถ่านนะครับ อ่านะครับฝั่งนี้ก็สิถ่ายเอกสารนะครับ ถ่ายเอกสารนะครับแล้วก็มีน้ำสามแพ็กร้อยนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นลำโพงพวกเอ่อ Marshall Harman Kardon นะครับตอนเย็นบ่าวบาสก็เปิดให้ลูกค้าฟังนะครับ ที่หน้าที่หน้าร้านแบบนี้ครับก็สิตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะนะครับตั้งโต๊ะ แล้วก็ให้ลูกค้านั่งกินเหล้ากินเบียร์หน้าบ้านนะครับเป็น เอ่อ ชิลๆนะครับยามมื้อแลงครับ มีเพลงให้ฟังแบบชิลๆนะครับผม ถัดมาฝั่งนี้ก็สิเป็นพวกเอ่อปลากระป๋อง ไข่ไก่นะครับ แล้วก็อ่ากาแฟซองนะครับ ไข่เยี่ยวม้าจั่งซี้นะครับผม นี่ครับน้องๆนะครับแล้วก็ซักเสื้อผ้าถึงเวลานะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ย่างมาเอาเสื้อผ้านะครับผมไปตากเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามบ่าวบาสนะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ